ครับสวัสดี
ต้องใส่ข้าวไปถึงหม้อ
ไอ้ต้องตา จุดเพลงใหญ่
ไม่เป็นไร
เติมเติมดิ เอาเดี๋ยวเปิดได้ฟังกันนะ สต็อปก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เข้าหรอกเสียงผมดัง
อืม
ไปรุ่น
มันสุกแล้วมันไม่ได้เปิดข้างในมันในรถ
สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องฮีงกี้ลิ้นซิ่งนะครับ
ไม่เยอะ
อ๋อหาย ฮีงกี้ลิ้นซิ่ง
แล้วนี่ไปไหนมา
ฮะ
ผมไม่ได้ใช้บริการเลยวันเนี้ย
อะไร
วันนี้เราไม่ได้ใช้บริการกันเลยนะวันเนี้ย
ไปนนขึ้นขึ้นสักนิดนึง
อ๋อพี่ไปเขา
นิดนึง
พี่ไป
วันนี้เราทำยังไงเนาะ
ไปนั่น
ไปไหน
แป้ง
ถ้าแกจ้างไปเป็นมือปืน
รสแป้ง แป้งแล้วก็ไส้
เอาเป็นมือปืน
ผมจะให้เมีย
แล้วก็ เออถ้าแกแกให้
ทำขายได้
ก็ให้ไปเป็นมือปืนวันนี้
ใช่ครับ แถวหมู่บ้านน่ะ
อืม
ก็อยู่
แจ๋วแจ๋วเป็นมือปืนด้วย
พอขายผักได้อยู่
วัยรุ่นวันนี้มีน้ำมันกลับบ้านไหม
มีแล้วครับ
เออแจ๋ว
เต็มถัง
พี่แซมไปซื้อให้แล้ว
เติมดีเซลเลยวะเนี่ยไปแก๊ส
เฮ้ยซีสูบต้องใช้ดีเซลนะเฮ้ย
ใส่ดีเซล
ใช่
มันห้าเกียร์ไง แบบรถกระบะอ่ะ
อ๋อฮักเยอะ
มันต้อง มันต้องใส่ดีเซล ถ้าไม่ใส่ดีเซลมันจะไม่แรง มันจะไม่พุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเหลือจากรถพี่ต้อมมาให้อยู่ คอยใส่เถอะ
เอามา
เอาพี่ธงวันนี้ไม่ได้กลับบ้านหรอ
เอาแล้วไปรุ่นเอาแล้วไปรุ่นจัดไปไปรุ่น
ฮะ
เมาสบายแล้ว
โอ้พี่ธง
ไอ้นั่นกินเหล้าขาวดีกว่ามั้งไปรุ่นมันต้องกินอะไรสปายมันแอลกอฮอล์มันน้อย
พี่ธงหุงข้าว เฮ้ยชัดเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย วัยรุ่นรู้จักเติมไหมครับ เติมพลัง
แก้เหนื่อยไง
อ๋อ
ธรรมดาแหละแก้เหนื่อย
อร่อยดีครับ
ยกมาแล้วนะเพลงหนึ่ง ธรรมดาที่ไหน
ใส่มันใส่ใส่
ยิงลบ ไม่เคยเจ็บทีเดียวเหรอ
ทำไมเสียงมันเบาลง
ฮะ
อันนี้เปิดสุดเลยดิ
ไม่
หีเจ็บยากอะไร
ไม่ได้
กินเหล้าขาวนะ
เออเอาละเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวฟิวมาแล้วเดี๋ยวฟิวเริ่มมาแล้วพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวไป
เอ็ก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 นิดนึงเอ็กนิดนึง
เออพอพอพอมันกินเยอะไม่ได้เหล้าขาว
เรื่อยๆไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวขาว
บอกไม่ทันใจผมรินเลย
เอ
หน้าหน้าดีเจ
อดีเจเอาเลยเอา
นอนนอนตรงนี้แหละจริง
เฮ้ยน้องกับพี่ไม่รู้ว่าน้องกับพี่ได้รถสองคันเออ
นอน
เฮ้ยเด็กกล้าบ้างด้วย
เฮ้ยอย่าดูถูกมันเด้อคอแข็งนี่ทำงาน
นี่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 เพลงนี้อ่าจัดเลยเอา
เออ
เดี๋ยวเด้อ
เด็กป้าไอ้แซม
ไปเปิดเสียงก่อนเปิดเสียงนิดนึงเออเออจัดเองเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
คือนั่งรถผมจะรู้หมดแล้ว
เอายังเอายัง เอายังเอาเสียงขึ้นนิดนึง
นั่งรถผมเนี่ย
ไอ้ขับรถช้าไปถึงคราบเลย
เสียงเอ๊ะ
เนี่ย
อ่ะเอาเด้อเอาเด้อลงมาลงมาลงมาอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังเออเปิดเลยเปิดเลยอ่ะเปิดเลย
เอาเปิดเลยเปิดเลย ไม่ใช่
เอาไอ้บอกแค่นี้นะ
ไม่ใช่
เอา
เอา
ไอ้เป็นคนบอกเองไง
นี่อันนี้
เออ
ก็อันนี้ไง เอา
โอ้โห
โอ้
เพลง
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
เออก็บอกเองอันนี้นี่
อู้
เฮ้ยเราขาเราเลย
เอาเต้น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  เอ้ย เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เนี่ยอยู่นี่ว่ะทุกคนเลย
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่พี่น้องเออ
เฮ้ยเสียงไม่ถึงเสียงไม่ถึง
เรา
ไม่น่าทำแบบนะดีเจดีเจนะ
เราลง TikTok
ไปตรงนี้ ไปเลย
ต้องกลับไหมเอาเอาเบ็ดลง
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ มันร้อนร้อนคอไหม
เออแค่นั้นแหละ
มาเลยนะ
มันร้อนร้อนคอ
เอาดีกรีเนาะ
กลับบ้านไปเนี่ยสงสัยห้าน้ำอ่ะ
ใช่ว่า
อย่า
เรา จัดเลยเออวัยรุ่นเรา วัยรุ่นไปเออเรา
พี่ครับ อาจารย์อาจารย์กับลูกศิษย์
เราน้อยวันโม่เจอกับวัยรุ่นกัมพูชาผมนี่เอาแล้วมาท่ากันแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่เรากินเฮ้ยเราเราเฮ้ยเรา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 พี่เรากิน เฮ้ยวันนี้ไอ้ทงข้าวกินเว้ยเนี่ยทงอ่ะ นิดหน่อยจะได้นิดหน่อยนะดูไอ้ทงข้าว
วันวันนี้พี่ พี่ต้องหุงข้าวให้กินหรอ
เออ
แน่นอนนะมันเนี่ย พี่ต้องหุงข้าวก็อร่อยอ่ะ ใช่ไหม เอ้ย เกิดสาวเอง
มาพี่เรา
เออเราแล้วเออเขาขอมาแล้ว
เออ
เอ๊ะ โลกเต้นกับเบอร์ จบหมดเพลง
ไหนเอาเพลงไหนเอาเพลงไหนอีก
ต้องหยอดเหรียญอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เลยเต้นเลย
จัดให้เลยนะ
เออเอา
ติดลิขสิทธิ์ไหมนี่
ไปเลยไปเลย ไปทำอะไรอ่ะ นะครับหน้างานก็เหลือแค่นี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะครึ่งวันก็ช่วยกันก็น่าจะจบครับแล้วก็เอาดินไปเทตรงนู้น แล้วก็เทตามคูครับ แล้วแถวนี้ด้วย เออ ลูกพี่ไปอยู่เด่นเอาเด่นเอาเลย เออมีคนเสิร์ฟด้วย
พอแล้วอีก เออแค่เดียวพอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่เดียวพอแล้ว
เออ ไอแซมมาดูลูกน้องไอแซม วัยรุ่นจัดเลยวัยรุ่น เฮ้ยมีปล่อยพลังด้วย
ลบดิเออผมพลังเลย
<laughs> แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูวัยรุ่นครับบนชาเต้นะครับ ดีเจโอจัดให้ครับ ดีเจโอสาว นำเพลงด้วยเจ้ามาเขาครับ
ตาย
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดี